ทุกคนซานต้าก็ให้พี่จับนอนด้วยแล้ว เก่งจังเลยลูก จุ๊บน้องดิลูกเร็ว จุ๊บกันเร็วอุ้ย พี่จับเก่งซานต้าเก่งจังเลยลูก ให้พี่จับนอนด้วยเหรอลูก เห็นไหมคะทุกคน และแล้วภาพนี้มันก็เกิดขึ้นจนได้ จุ๊บดิลูก จุ๊บน้องเร็ว จุ๊บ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 กันเร็ว <laughs> จุ๊บกันยังไง ก็นี่แหละค่ะ ทุกคนน่ะ ทุกคนก็นี่แหละเอาดู ก็ดูเอาแล้วกัน พอเขาจะใจดีหน่อยก๋วยจั๊บก็งับเขาอีกค่ะ ทุกคน ทุกคนดูนะว่าใครเริ่มก่อนให้ดูเอานะคะ ก๋วยจั๊บน่ะ ทุกคนมีแต่ก๋วยจั๊บปลุกน้องนะซานต้ามันยังไงก็ได้นะคะ ทุกคนหยุดหยุดเลยยัง ยัง หยุด เดี๋ยวพี่ด้าจัดการนะ เดี๋ยวพี่ด้ามาจัดการนะ น้องยอมเห็นไหมน่ะ ต้ายอมให้น้องอ่ะทุกคนดูก๋วยจั๊บนะคะ ทุกคนสมควรแล้วแหละ ก๋วยจั๊บสมควรแล้วแหละถ้างั้นน่ะก๋วยจั๊บแม่อุตส่าห์จะชมก๋วยจั๊บซะหน่อยว่าก๋วยจั๊บน่ารัก แม่ชมน้องว่าน้องน่ารัก น้องยอมให้นอนด้วยแล้ว น้องกลับต้องมานอนตัวงอตัวเกร็งอ่ะ น้องกลัวลูกอ่ะลูก เออน่ะน่ะน่ะระแวงเขาน่ะ เอ๊ะ เอ๊ะ อะไรอ่ะเอ๊ะ <laughs> ไม่ยอมต่างคนต่างไม่ยอมกันค่ะทุกคน ซานต้าเขายอมหมดแล้วค่ะทุกคน ซานต้าเขายังไงก็ได้ไหวนี่อะไรกันจะไม่รู้เนี่ยค่ะ นี่ นี่ นี่ก็มานัวเนียกันอยู่ข้างล่างเนี่ยอ่ะหอมกันเข้าไปดมกันเข้าไป ดมกันเข้าไป